เธอจำไ,ได้ไหมวันมีอะไรที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวันและจำไ,ได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลินนกว่าไม่สำคัญยังจำไ,ได้ไหมที่ยิ้นนมได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกๆวันยังจำไ,ได้ไหมเรื่องราวเล็กๆ แต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เราไม่กันแลกกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวัน <unique> และจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกัน <stage> ยังจำได้ ที่ยิ้มได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม